โดนอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เป็นปลาหลดครับพี่น้อง จะถือลักษณะนั่นแหละครับผม นั่นครับ มาอีกตัวนึงแล้วครับ นี่ครับ สระโอครับ ใช่สระโอ บ้านผมเอื้อนสระโอนะครับ ทางอื่นผมก็บ่รู้คือกันพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เข้ามารับชมช่องอ้ายศรีคนชอบหากินครับ วันนี้สิพามาเกาะสระโอครับ บางบ้านเพิ่นเอื้อนจั่งใดเนาะครับ มันเป็นวิธีเกาะปลาหลดครับผม เกาะปลาหลด มาถืกแล้วครับพี่น้อง
ตัวหนึ่งแล้วครับ
นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับ เกาะเป็นปลาหลดครับ ที่หาปลาหลดครับพี่น้อง นี่ มาแล้วครับ บ้านผมเขาเอื้อนสระโอครับพี่น้อง สระโอ มันจะคล้ายๆ สระโอนะครับ <laughs> นั่นครับ เห็นบ่
สระโอ สระไอนั่นแหละ
นะครับ พี่น้อง มันจะเป็นลักษณะนั้นครับ นี่ครับ มันก็เกาะนะครับ เกี่ยวไปในน้ำไปเรื่อยๆครับผม เป็นแต่พ่อแต่แม่พุ่นแหละครับพี่น้อง เพิ่นพาหาอยู่หากินแบบนี้ครับ เกี่ยวไปเรื่อยครับ ถ้ามีก็สิเกาะขึ้นมาครับ
โอ้ มันไม่ขึ้น โอ้โธ่
นี่ครับ หาอยู่หากินแบบอีสานครับ บ้านเฮาครับ ก่อนเพิ่นก็ใส่หาอยู่หากินมาครับ โดนแล้วครับ อุปกรณ์หากินแบบนี้ครับ เกี่ยวว่าท่านโดนก็ นี่ครับ เดี๋ยวลงไปลักษณะนั้นนะครับ เดี๋ยวเพิ่นเกี่ยวเสร็จ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอุปกรณ์ใกล้ๆครับผม ผมก็เคยใช้อยู่ครับ อุปกรณ์แบบนี้ เพราะว่ามันเป็นการหาอยู่หากินตั้งแต่สมัยพ่อแม่พุ่นละครับ พาหาอยู่หากิน หอยเชอรี่วะ <laughs> นะครับ หากินง่ายครับ คนอีสานบ้านเฮา นะครับ หากินตามลำห้วยลำห้องไปแล้วพี่น้อง โอ้ครับ
ดินแดง
แถวบ้านทางไกลเพิ่นเอิ้นหยังเนาะครับพี่น้อง คอมเมนต์มาใต้คลิปครับ บอกแน่
บักหอยเชอรี่นะ ไม่กินแรง
หอยเชอรี่ครับ ลำห้วยธรรมชาติครับผม ครับพี่น้อง ลำห้วยเล็กๆเลย ใช้เวลาพอสมควรครับพอสิเกาะได้แต่ละตัว ถ้ามันหลายเนี่ยก็บ่โดนครับ มันหลายเดียว มันก็เกี่ยวแป๊บเดียวมันก็ถือครับ <laughs> ครับมองมันบ่มีครับพี่น้อง
เขากล้อง
ถ้ามองมีก็บ่โดนครับ เกาะไปเกาะมาถือครับ เกี่ยวลงไปในดินนะครับ เกี่ยวไปเกี่ยวไปเรื่อยครับเพื่อ จะถือครับ นี่ครับ นี่ครับเกี่ยวไปเรื่อยครับ
โอ้ตัวมึงไง
<laughs> เกี่ยวหอดไม่ครับพี่น้อง <laughs> อุปกรณ์หาอยู่หากินครับผม ภาคอีสานเฮา ถ้ามองได้ปลาลดหลายนี่บ่โดนครับพี่น้องบ่ได้เกี่ยวโดนบัดนี้ดิ จะใช้เวลาบ่โดนครับจะขอจะถือรถครับ อันนี้คือมันบ่ค่อยหลายปานใดครับดินมันจะแข็งครับผมปลาลดจะชอบดินอ่อนครับ นิ่มๆเนาะ
นี่
นี่ครับอุปกรณ์ครับ ครับ โดนอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเป็นปลาลดครับพี่น้อง จะถือลักษณะนั่นแหละครับผม นั่นครับมาอีกตัวนึงแล้วครับ นี่ครับ สระโอครับใช่สระโอบ้านผมเอื้อนสระโอนะครับทั้งอื่นผมกับโบลูคือกันพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้แล้วครับ
โอ้นี่ละ
นี่ครับ เกี่ยวไปเรื่อยนะครับถ้ามีมองไหนมีหลายจะติด หรูกว่านี้เลยครับพี่น้อง ผมก็เคย ใส่คือกันครับ
เอาอีกละ
นั่นครับพี่น้องดึกถือแล้วครับนี่ครับ เกี่ยวรถครับด้วยสระโอครับพี่น้องคลิปนี้ หาอยู่หากินแบบบ้านเขาครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเขาครับนี่ กี่คนแล้วครับพี่น้องนี่แหละอุปกรณ์เขาครับ จะทำเป็นลักษณะนั้นครับในการเกี่ยวนะครับพี่น้อง นี่ครับ
น้องนี่บ่ได้
ถ้ามีจะ
ไปละล่ะ
ครับ ถ้ามีหลายๆนี่ครับพี่น้องนำไปเกี่ยวเลยครับ บ่โดนครับถ้ามองได้เพิ่นมีหลายเนาะครับก็รถ ถือรถครับพี่น้อง
ที่ทางไหม
เดี๋ยวผม จะพาเบิ่งอุปกรณ์ใกล้ๆครับเดี๋ยวเพิ่นนั่นแล้วกันพี่น้อง อันเกี่ยวรถครับ ด้วยสระโอครับ พี่น้องบางคนมันก็อาจจะเคยใส่ครับผม เคยใส่ บางคนก็ยังไม่เคยเห็นอยู่ครับพี่น้องนี่เป็นอุปกรณ์หาอยู่หากินครับ พี่น้อง น้องใกล้ๆนี่ครับน้องน้อยๆครับพี่น้องมีบ่ ลองลุ้นน้ำกันครับ มันลุ้นน้ำกันครับพี่น้องมันลุ้นน้ำกัน นี่ครับอุปกรณ์หาอยู่หากินครับทำไม พ่อแต่เมียครับคุณนะครับพี่น้อง เก็บมา ภูมิปัญญาชาวบ้านเขาครับ เก็บมา นี่ครับ สงสัยสิบ่มีครับพี่น้อง
มีแต่เงาโบง
<laughs> มีแต่งาไม่หลายครับพี่น้องเกี่ยวบ่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับว่าเพิ่นได้จักตัวประมาณ 4-5 ตัวพี่น้อง หลังจากพักเที่ยงครับ พักเที่ยงเขามาเกาะล่องเบิ่งครับ อุปกรณ์หาอยู่หากินครับ ของคนอีสานเขาครับ ผลงานครับ ผลงานครับผลงาน
วันนี้ปิง
<laughs> นี่ครับผลงานครับผม
ก็ได้แล้วแรง
ก็ได้ปิ้งอยู่ครับ พักเที่ยงครับผม ครับหน้าตาที่เรานำไปเกี่ยวครับผมเป็นลักษณะนั้นนะพี่น้อง ที่ผมเอื้อนสระโอสระโอมันคล้ายๆสระโอเนาะ นี่ครับ คลิปนี้ก็ คือสิจบสำเร็จแล้วครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้วคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ